เมื่อที่จังหวัดกระบี่นะคะ เขาก็มีเหมือนกันค่ะ โดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ค่ะนำเจ้าหน้าที่ไปซุ่มตรวจปัสสาวะคนขับเรือนำเที่ยวนะคะไปห้าซ่านเสพติดเป็นการยกระดับความปลอดภัยในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ แรกตะวานี้ที่บริเวณท่าเรืออุทยานหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่นายสุวิทย์สุริยวงศ์ค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่พร้อมด้วยหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดผู้อำนวยการเจ้าท่าภูมิภาคสาขากระบี่ผู้อำนวยการศูนย์รักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลหรือว่าซ่อนชนหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีได้มีการนำเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองค่ะและก็เจ้าหน้าที่ของสำนักสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขากระบี่รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปซุ่มตรวจปัสสาวะของคนขับเรือและก็พนักงานประจำเรือนำเที่ยวทางเรือสปีดโบ๊ทเรือห้างยาวเรือหัวโทงทั้งแมทเลยนะคะที่ให้บริการนักท่องเที่ยวเพื่อไปห้าซ่านเสพติดและก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการเรือท่องเที่ยวตามแผนป้องกันและก็ลดอุบัติเหตุทางทะเลช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ
ครับในการซุ่มตรวจนะครับในครั้งนี้เบื้องต้นเนี่ยพบผู้มีปัสสาวะนะครับเป็นบวกจำนวนหกรายครับจากการตรวจหกสิบรายนะครับซึ่งบ่งชี้ถึงการมีสารในร่างกายนะครับเจ้าหน้าที่ก็ทำการตรวจซ้ำเป็นครั้งที่สองเพื่อยืนยันผลพร้อมทั้งนำผู้ที่มีปัสสาวะนะครับเป็นบวกในการรับษารักษาบำบัดนะครับต่อไป
อืม
หากไม่ยินยอมดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายนะครับพร้อมทั้งพักใบประกอบประกาศนียบัตรนะครับควบคุมเป็นระยะเวลาหกเดือนด้วยและเจ้าหน้าที่เรือนะครับคนควบคุมเรือมาทดแทนคนเดิมหากห้ามไม่ได้สำนักเจ้าท่าจะไม่อนุญาตให้ออกเรือนะครับส่วนบรรยากาศการท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับนะอุทยานแห่งชาติอันนพรัตน์ธารามุกอพีพีเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ลงเรือนะครับมีความคึกคักในหัวเช้าเลยมีผู้นำเรือนะครับไปจัดตั้งโต๊ะจำหน่ายตั๋วแก่นักท่องเที่ยวนับสิบรายมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับไปใช้บริการจำนวนมากเพื่อรอลงเรือไปเที่ยวตามเกาะต่างๆในเขตอุทยานแห่งชาติจากข้อมูลอุทยานแห่งชาตินะครับนะฮันนพรัตน์ธารามุกอพีพีระบุว่าช่วงปลายเดือนธันวาคมมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติตามสถานที่ต่างๆเนี่ยในเขตอุทยานห้านนพรัตน์ธารามุกอพีพีประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
คนไทยเพียง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองวันละประมาณ ห้าพัน คนนะครับทำให้รายได้จากค่าธรรมเนียมนักท่องเที่ยวเฉลี่ยวันกว่าสองล้านบาทครับ
โอ้นี่ต่อวันนะรายได้สะพัดกันเลยที่กระบี่ค่ะ
อืม ครับ